สวัสดีครับผมครูเอกนะครับประจำทาง Channel YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์และทางห้องเลขเป็นรู้ศาสตร์เลขพยากรณ์นะครับผมมาเจอกันเป็นประจำทุกวันทาง Channel YouTube นะครับผมอ่ะวันนี้นะครับเป็นกลุ่มเลข สองหกสี่สี่ สองหกสี่สี่ นะครับครูเอกตั้งชื่อว่า เรียบง่ายแต่ดูดีนะครับจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมารับฟังรีวิวกันนะครับผม เรียบง่ายแต่ดูดีนะครับของกลุ่มนี้ประกอบไปด้วยเลขคู่สามคู่นะครับที่ไม่ซ้ำกันเลยก็มี สองหกหกสอง สี่หกหกสี่ แล้วก็ สี่สี่ นะครับใครอยากดู คลิปย้อนหลังนะครับของเลขคู่พวกนี้สามารถกลับไปดูย้อนหลังได้เลยส่วน ใครที่สามที่อยากจะดูเลขกลุ่มสามตัวนะกลุ่มนี้ก็สามารถกลับไปดูได้ครับครูเอกทำไว้แล้วก็คือกลุ่ม สี่หกสอง สองหกสี่ แล้วก็ สี่สี่หก หกสี่สี่ นะครับเลขคู่เลขสามเนี่ยทำไว้แล้วแล้ววิธีการทำนายของเลขคู่และเลขสามเนี่ยครูเอกจะมองแบบภาพรวมนะสามารถสลับตำแหน่งกันได้อย่างเช่น อ่า <coughs> สองหกหกสองอะไรพวกนี้ <coughs> ขออภัยครับ ครูเอกก็ทำไว้ แบบมองแบบภาพรวมบางคนแต่บางคนที่ติดตามมาตั้งมาจากเลขสี่ตัวเนี่ยจะถามว่าเลขสี่ตัวเนี่ยพอไปข้างหน้ากับข้างหลังนี่มันเหมือนกันไหมเช่นกลุ่มเนี่ยสองหกสี่สี่แล้วอีกกลุ่มหนึ่งสี่สี่หกสองเนี่ยเหมือนกันไหมไม่เหมือนนะเพราะวิธีการอ่านผมต่างกัน เพราะผมมองว่าถ้าเลขคู่หรือเลขสามตัวมันสลับตำแหน่งกันนิดเดียวภาพรวมมีความใกล้เคียงกันแต่ถ้าเป็นสี่ตัวเนี่ยครูขอยกยอดไปการ อ่าเป็นการอ่านตำแหน่งนะครับไล่ไล่มาเป็นการอ่านตำแหน่งว่าประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นเลขที่มันสลับกันนะ มันก็เลยจะมีความต่างกันอยู่พอสมควรนะครับ คือถ้าเป็นเชิงแบบตำแหน่งเนี่ยมันก็จะดูลึกกว่า มันดูชัดกว่านะครับ แต่ทำไมถึงเอ๊ะทำไมเลขน้อยถึงอย่างนั้นเพราะว่าผมมองว่าถ้าเลขภาพรวมอ่ะมันดูง่ายไงมันเอาไว้เก็บไว้ดูเพื่อไปต่อยอดต่อเติมอะไรในส่วนต่างๆที่เราจะไปดูในเบอร์เอามันอยู่หน้ากลางท้ายอะไรที่ผมเคยรีวิวไว้ในเลขสองตัวสามตัวนะครับ แบบนั้นมันจะนั่นแต่ว่าถ้าเป็นสี่ตัวเนี่ยคือ มันก็ต้องแยกอ่ะไม่งั้นมันไม่รู้จะไปพูดตรงไหนอ่ะนะ <laughs> นะครับก็จะไม่เหมือนกันนะถ้าสี่ตัวสลับกันนะไม่เหมือนกันนะครับถ้าสองตัวสามตัวพอได้นะดูดูแบบคร่าวๆได้นะครับอ่ะโอเคนะครับมา พอครูเอกบอกว่าเป็นเรียบง่ายดูดีก็นั่นหมายถึงบุคลิกของเขานะครับเขาอาจจะเป็นคนร่าเริงสนุกสนานแต่งตัวธรรมดาธรรมดาแต่ดูดีมาก อ่าเป็นคนที่แต่งแต่งตัวสวยตัวหล่อแหละแต่ว่า ชอบใส่แบบแนวสบายๆนะครับใส่สบายๆเหมือน ออกมาจากแคตตาล็อกหนังหนังสือญี่ปุ่นน่ะหนังสือแฟชั่นญี่ปุ่นน่ะ แฟชั่นญี่ปุ่นที่ไม่ใช่คอสเพย์นะ สไตล์แบบเรียบง่าย แต่ดูดีดูน่ารักดูสวยดูหล่อนะครับถือว่าเป็น <coughs> เป็น คนแบบนี้เข้าถึงคนง่ายเพราะพูดเก่ง พูดเก่งสนุกสนานนะครับแล้วก็มีท่าทางอ่อนโยนประสานด้วยมีความน่ารัก เผลอๆนี่แบบว่าเป็นเลขกลุ่มที่ถ้าถ้าเป็นงานบริการนะด้านสีตัวหน้านะถือว่า ตอบโจทย์ตรงแนวมากๆงานขายก็ได้งานอะไรก็ได้ที่เป็นงานบริการที่ต้องพูดคุยกับผู้คนถือว่าโอเคนะครับถือว่าโอเคเลยกลุ่มเนี้ย นะครับเป็นสายเสน่ห์เลขหนึ่งที่เป็นสายเสน่ห์แบบเชิงอ่อนโยนนะครับ ก็ได้หลายเรื่องเหมือนกันนะสำหรับเลขกลุ่มนี้นะครับแต่ก็จะอาจจะไม่ตรงแนวกับสายอีกสายหนึ่งที่ตรงข้ามเช่นความน่าเชื่อถือแบบสูงๆ แบบเลขแบบ ผู้แบบทรงภูมิอะไรเงี้ยเขาไม่ถึงขนาดนั้นแต่เขาก็สนุกดีคุยสนุกอะแต่ผมว่ามันตอบโจทย์คนสมัยนี้ที่ต้องเพราะว่าความเครียดมันเยอะใช่ไหมถ้ามีบุคลิกแบบสนุกสนานเงี้ยคนรอบข้างก็สนใจนะครับอ่ะนี่คือด้านหน้าเนาะส่วนด้านหลังครับกลุ่มนี้ถือว่าเป็น คนที่คิดอะไร แตกยอดได้เก่งนะนะครับลงท้ายเลขสี่ครับมาดูกันนะครับลงท้ายเลขสี่ปัญญาไวนะครับไวที่ดีช่างสงสัยไม่หยุดนิ่งนะครับแต่ข้อด้อยคือมันขี้เบื่อคิดอะไรแบบแป๊บเดียวก็จะไปต่อละ ไม่ไม่ชอบการคิดซ้ำๆหรือว่าต้องมานั่งทบทวนอะไรบ่อยๆนะครับอันนี้ก็จุดด้อยของเขาในการเป็นตัวตนนะครับตำแหน่งต่อมานะครับแนวคิดก็ยังเป็นเลขสี่อยู่นะครับก็เป็นคนที่เปิด เขาเรียกว่า ชอบเปิดโลกทัศน์ตัวเองอ่ะ นอกจากตัวตนจะเป็นคนแบบชอบค้นคว้าแล้วก็ชอบแนวทางก็จะแบบอะไรก็ได้มาเลยเรียนรู้ทุกอย่าง ที่ผ่านเข้ามาหรืออยากจะสนใจก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆเป็นเหมือนนัก เขาเรียกว่ามันเป็นเหมือนนักเรียน ในห้องเรียนที่อยากจะแบบเอ๊ะคุณครูเรียนเรื่องนี้เรียนอะไรสนุกกับการเรียนไปเรื่อยๆนะครับก็เลยก็เลยมีความมีความที่แบบว่าบางคนอาจจะมองว่าการตัดสินใจของคนเลขสี่สี่เนี่ยบางทีเนี่ยก็ดูเอ๊ะมันไม่ มันไม่มีอะไรที่มันเป็นแก่นสารของตัวเองชัดๆนั่นคือเขากำลังเรียนรู้อยู่เขากำลังพัฒนาเพื่อให้ตัวเองเนี่ย มีประสบการณ์เพิ่มขึ้นนะครับแต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่ใช้ก็จะออกแบบไปเรื่อยๆครับ โลกมันกว้างก็ต้องอะไรนี้ก็คือข้อดีคือเขาไม่เครียดไงแต่ข้อด้อยคือมันก็เหมือนแบบ ชีวิตต้องเดินหน้าไปเรื่อยๆมันหาที่ลงเนี่ยเวลาเขาคิดอะไรเนี่ยถ้าเกิดในในช่วงที่ไม่ดี control ไม่ได้ก็จะ เละเทะไปเลย <laughs> นะครับ ก็ผมเคยพูดในชั้นเรียนว่าถ้าถ้าสี่สี่เนี่ยถ้าอยู่ท้ายเนี่ยก็ต้องระวังนิดนึงเพราะว่าบางทีแล้วคนอื่นจะมองว่าคุณนี่หลักร้อยนะไม่ค่อยคิดไม่ค่อยอะไรเลยไหลไปเรื่อยอะไรพวกเนี้ยแต่ถ้ามองในมุมดีให้ให้ให้ความดีงามกับเขาหน่อยนะครับถ้าอยู่ท้ายนี่คือเป็นคนที่จินตนาการคิดเรื่องต่างๆอยากศึกษาอยากค้นคว้านะครับมีความ alert ในการคิดไหวพริบ ก็ค่อนข้างดีนะก็เวลาเจออะไรเข้ามาเขาก็ปั๊บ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 แก้ปัญหาไปเรื่อยๆ ได้ไม่ได้ไม่รู้แต่แก้ก่อน นะครับเขาไม่ค่อยไม่ค่อยหนีปัญหาแต่ไม่ชอบเป็นคนที่ไม่ชอบอะไรหนักๆแค่นั้นเองนะครับไม่ชอบอะไรหนักๆเออแต่ถ้าเจออะไรนิดๆหน่อยๆแค่ได้แต่ถ้าเจออะไรหนักๆเริ่มละเริ่มขี้ไม่เอาละขี้เกียจละ <laughs> นะครับอ่ะตำแหน่งต่อมาเป็นเลขหกครับการถ่ายทอดเขาเป็นคนที่ คิดอะไรแล้วคิดอะไรจะพูดอะไรหรือว่าจะไปคอนเน็กกับใครเนี่ยเขาทำอย่างนั้น ได้แบบสบายๆง่ายๆเป็นคนอะไรก็ได้ เข้ามาแล้วก็ไปเข้ามาแล้วก็ไปเป็นคน มองโลกในแง่บวก กับตัวเองนะอยู่เสมอ อะไรที่มันจรรโลงเขาก็ไปเรื่อยอะไรที่มันเป็นไปได้เขาก็ทำไปเรื่อย นะครับเป็นคนที่ไม่เครียดดิถ้าใครต้องการความลดความ ลดความตึงของชีวิตนะกลุ่มเลขนี้เขาตอบโจทย์นะครับ <laughs> ตอบโจทย์เหมือนเจ้าหนูจำไหมอยากจะเรียนรู้อยากจะเรียนนั่นเรียนนี่เรียนเสร็จก็โอเคไม่เป็นไรอันนี้รู้ละไปดีกว่าไปทำอย่างอื่นดีกว่าอะไรเงี้ยนะครับ สุดท้ายนะครับพื้นฐานเป็นเลขสองแต่ครั้งนี้ดีหน่อย คือไอ้ที่เขาเรียนเรียนมาหรือเขาได้มีความเออร์เลิในตัวเนี่ย เขาเวลาที่เขาจะได้ทำ สังเกตอันนี้ผมไม่นึกถึงภาพนักเรียนที่ไม่เคยเรียนอะไรมาก่อน แล้วพอเหมือนนักเรียนอยู่ในห้องวิทยาศาสตร์แล้วคุณครูสอนวิทยาศาสตร์แล้วมีการทดลองอ่ะ เออเขาจะเป็นคนที่แบบว่าเฮ้ย เออต้องทำยังไงเขาก็เด็กก็จะมองตาแป๋วดูครูใช่ไหมแล้วครูก็พาทำแล้วเขาก็จะสนุกกับสิ่งนั้น แล้วก็จะทำตั้งใจทำอ่ะ มันมีความตั้งใจอยู่ในนั้นแฝงด้วยว่าเอ้ยเนี่ยมันคือเรื่องนี้นะเรื่องนี้นะอะไรเงี้ย เขาก็จะค่อยๆทำนึกภาพออกใช่ไหมครับมันก็ดูเหมือน เหมือนคนที่อยากจะเปิดร้านเบเกอรี่ก็ไปเรียนเงี้ยก็ตั้งใจเรียน เออก็อยากแล้วก็สนุกกับสิ่งนั้นนะผมว่ามันเป็นคนที่มีชีวิตที่ค่อนข้างจะแบบ ถ้าได้โฟกัสอะไรแต่ไม่ใช่หนักมากนะถ้าได้โฟกัสอะไรเขาก็อยากจะทำไปเรื่อยๆนะครับเอาผมลืม ผมลืมปิด <laughs> ปิดรูปอันนี้เป็นรูปชั้นเรียน <laughs> นะครับอ่า ก็จะเจอไปเรื่อยๆประมาณนี้นะครับสำหรับเลขกลุ่มนี้ก็ถือว่าโอเคนะ ง่ายๆสบายๆใช้ชีวิตแบบ ไปเรื่อยๆสนุกดีนะครับแต่อาจจะดูมันเหมาะกับอีกอาชีพหนึ่งที่ผมมองว่าถ้าอยู่ท้ายแล้วมันเหมาะคือพวกพวก ค้าขายที่ไม่ได้คิดอะไรอ่ะคุณไม่ต้องเครียดมากขายอะไรก็ขายไปอะไรคุยไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยเดี๋ยวมันก็ได้เองขายได้เองอะไรเงี้ยสนุกกับการใช้ชีวิตไปวันไป วันๆอ่ะ อืมซึ่งบางคนก็บอกเฮ้ยสนุกกับใช้ชีวิตมันก็ไม่มีหลักแก่นสารอะไรแต่บางทีชีวิตก็ไม่จำเป็นต้องเครียดนะครับ <laughs> ชีวิตก็ไปเรื่อยๆเลยดีแล้ว นะอ่ะโอเคนี่คือด้านหน้ากับด้านหลังครับเสริมเรื่องต่อไปเรื่องการเงินครับผมว่าเขาหาเงินเก่งนะหาได้เรื่อยๆถ้าเงินแบบจับต้องได้ในเต็มสิบให้เก้าเลย แบบจับต้องได้อะแบบเป็นแบงก์เป็นอะไรพวกเนี้ยนะครับ หาวิธีการนี่หลากหลายหาเงินเก่งครับเต็มสิบให้เก้าเลยแต่เก็บเงินไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ <laughs> บริหารจัดการคือมีก็ใช้อะสนุกไปเรื่อยอะเออ หามาใช้ไปครับถ้าคุณไม่ได้ซีเรียสว่าต้องเก็บเงินนะกลุ่มนี้ถือว่าตอบโจทย์นะครับ การบริหารจัดการการเงินเต็มสิบให้สัก เจ็ดแล้วกันหกถึงเจ็ดแล้วกัน หกจุดห้า แล้วกัน ภาพรวมกลุ่มนี้ผมให้เจ็ด เจ็ดถึงแปดนะครับ เจ็ดจุดห้า ก็คือไม่ได้หวือหวาแล้วก็ไม่ได้ดู เสียหายอะไรนะครับ หาไปเรื่อยๆเป็นเลขเงินทั้งหมดนะครับแต่ว่าเป็นเลขเงินที่อาจจะแบบบริหารจัดการไม่ค่อยเก่งเป็นเลขที่แบบว่าหามาเรื่อยๆหามาใช้ไปเติมสิ่งเติมเต็มสิ่งที่มันมีให้มันลงตัวแค่นั้นเองนะครับ แต่ถ้าจะเป็นแบบเลขเก็บเงินจ๋าๆเป็นเงินก้อนใหญ่ๆอาจจะไม่ถึงขนาดนั้นแต่ถือว่าเป็นเลขสบายๆครับ การเงินเนี่ยถือว่าสบายๆมีแล้วก็ ไม่มีก็ไปหาใหม่แล้วหาได้ด้วยไม่ธรรมดาไม่ใช่แบบว่า มีแล้วไม่ได้ตั้งใจหาอะไรแบบ เพราะเขาเด่นเรื่องของการหาเงินไงบริหารจัดการเขาแค่ไม่เด่นแค่นั้นเองนะครับโอเคสุดท้ายเรื่องของความรัก ผมว่าคนประเภทเนี้ย คนชอบเยอะ มีเสน่ห์ในการดึงดูดสนุกอ่ะเขามีการใช้ชีวิตแบบไม่ได้ซีเรียสอ่ะใครก็อยากจะใกล้ๆคนไม่ซีเรียสกับชีวิตถูกไหมนั่นแหละเพราะฉะนั้นเรื่องความรักเนี่ยเต็มสิบผมให้เก้า <laughs> แต่อาจจะมีจุดด้อยที่ว่าเนื่องจากว่ามันก็ไปเรื่อยบางทีถ้าเกิดมีอาการแบบพ่อแง่แม่งอนก็มีบ้างแต่เขาเป็นคนกดง่ายหายเร็วอะสักพักเดี๋ยวก็หายละ ไม่โกรธนานแต่ขี้อาจจะมีขี้งอนเป็นสไตล์คนแบบอารมณ์แปรปรวนนิดๆสำหรับเลขธาตุน้ำนะครับแต่ว่าเขาเป็นคนอ่อนโยนไง สักพัก หาขนมขนมอะไรไปง้อก็หายแล้ว <laughs> นะครับทั้งผู้ชายผู้หญิงผมว่าโอเคนะครับกลุ่มนี้ความรักนี่ชอบชอบเพราะว่าเป็นสไตล์ที่ดึงดูดคนอยู่แล้วนะครับใครก็ชอบสไตล์แบบนี้นะอ่ะนี่คือภาพรวมทั้งหมดของเลขกลุ่มนี้ที่นำมาฝากกันในวันนี้น่าจะตอบโจทย์คนที่ขอมาไม่มากก็น้อยนะครับผมแล้วก็ช่วงนี้เดี๋ยวจะมีการเดินทางไปกรุงเทพผมไม่แน่ใจว่าผมจะทำคลิปทิ้งไว้ได้หรือเปล่านะ ก็บอกไว้ก่อนถ้าเกิดหายหายไปเนี่ยก็แสดงว่าเนี่ยก็คือมีการสอนมีสัมมนาที่กรุงเทพอีกประมาณ สัปดาห์หน้านะครับเสาร์หน้านี่ก็จะไปสอนที่กรุงเทพแต่แต่จะพยายามทำทิ้งไว้นะครับสำหรับคลิปเพราะว่ามันเยอะไม่อยากค้าง <laughs> นะครับใครที่ขอมาอยากให้ได้รับฟังรีวิวกันทุกคนนะครับสำหรับวันนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube ครูเอกด้วยนะครับ แล้วพบกันคลิปถัดไปสวัสดีครับ